แล้วก็นี่ด้วย
เหรอ ให้เอานี่ไปให้ที่ร้านโอเด้งด้วยอย่างนั้นเหรอครับ
เปล่า นี่น่ะให้วาตานุกิเอาไว้ติดตัวนะ
หืม ให้ผมไว้ติดตัวทำไมครับ
เพราะว่าคืนนี้พระจันทร์เต็มดวงยังไงล่ะ
เหรอ ไอ้เนี่ยคงไม่ใช่ของพี่เรนใช่ไหมครับ
เธอลองนึกถึงสภาพของตัวเองดูให้ดีซะก่อนสิ ปกติธรรมดาเธอก็ดึงดูดพวกสิ่งลี้ลับได้ง่ายอยู่แล้ว
เหรอ
แต่คืนนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง แถมยังเป็นวันศุกร์ที่13ซะด้วย เรื่องบังเอิญซ้อนๆกันแบบนี้ จะเกิดเรื่องโชคร้ายอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ
อย่าขู่ให้กลัวสิครับคุณยูโกะครับ
เพราะฉะนั้นเอาไปด้วยเผื่อไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ในนั้นน่ะมีของที่พิเศษมากๆเชียวล่ะ
เออ ครับ คุณยูโกะเนี่ยชอบขู่ให้เรากลัวอยู่เรื่อยเลย และอีกอย่างถ้ามันอันตรายขนาดนั้นก็ไม่ต้องเจาะจงให้เราไปส่งของวันนี้ซะก็ได้แล้วนี่นา อ๋อ ฮะ ฮะ ของตาฝาดไปมั้ง เฮ้ย ฮะ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว เฮ้ย อย่า เรื่องโชคร้ายที่ว่าคือแบบนี้เหรอเนี่ยอ้าวจริงสิของที่คุณยูโกะให้ติดตัวมา
วาตานุกิเขียนว่า1 เมษาแต่อ่านว่าวาตานุกิ
โธ่นายเองเหรอเนี่ย
มาเล่นต่อคำกันเถอะ
ฮะ
โมคณะเริ่มก่อนนะชิริโทริ
เอ๊ะ
ริไงล่ะริอ่ะ เร็วๆเข้าสิ คือด้วยริเซริอ่ะ
ริเอริงโก
โอมาซาริ
เอรินโด
อุริ
ลงรีกแล้วเหรอ
เร็วเข้าสิริ
ริคุเซะ
ซูริ
นี่นายจงใจแกล้งฉันใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็เธอน่ะ
ริโตมัสชิเกนชิ
ชินริ
ริมปะ
ปาริ
ริไคอิ
อิคุซุริ
ริยู
อุมาโนริ
ริไงอิ
อิมาริ
โอ้ยไม่มีแล้วล่ะ
เร็วเข้าสิมันขยายร่างใหญ่แล้วนะเร็วเข้ามาจานุกิ
เฮ้ยนึกไม่ออกแล้ว โอ้ย ของฉันต้องไปส่งอ่ะ
แล้วก็สิวาจานุกิมันกลับมาแล้วนะ
ริกะ
คันริ
เรียคิ
คินริ
ริคุโนโคโต
ริคุโนโคโตะไม่น่าจะใช่นะ
นึกไม่ออกแล้วนี่
เร็วเข้าสิ
เอ๊ะงั้น ริงาคุ
โคริ
ริยาคุดาเซ
ซึมาริ
ซึมาริมันไม่ใช่นี่นาคิดอะไรของนายน่ะ
เอาเถอะนะ
รินโช
อุซุโนโร
อุซุโนโรนี่มันอะไรอ่ะไม่ลงท้ายด้วยรีนี่นาอะแต่ก็ได้นี่นาโรโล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 เอ้ยพอจู่ๆกลายเป็นล้อแล้วกลับคิดไม่ออกซะแล้วสิ
จะแก้ตัวยังไงก็แล้วแต่เธอนาเร็วเข้าเธอนาเร็วเข้า
โรโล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  โรนรี เฮ้ย เป็นไงสำเร็จแล้วคราวนี้ตานายเจอลิบ้างแล้วนะ
ถึงแล้ว
ฮะ
โอ้โอ้ คุณลูกค้าคนเมื่อวานนี้นี่นะ
ฮะพี่ชายคนนก
จู่ๆผมก็ถูกพวกสิ่งลี้ลับไล่ตามนะครับ
ว่าวันนี้เป็นวันอันตรายนี่ครับ
ไม่ได้พบกันนานเลยนะ
คุณโมโคน่าไม่ได้พบกันนานเลยนะครับ
ไหนน่ะใหญ่โตนักเลยไง
แต่ก็เราเล่นต่อคำกันมานี่นา
ไม่เห็นเกี่ยวสักหน่อย
เล่นต่อคำนะ รู้วิธีคุ้มภัยแบบโบราณด้วยเหรอครับเนี่ยอย่างนี้นี่เองมีหน้าล่ะ
เอ๊ะวิธีคุ้มภัยเหรอครับ
ครับ มักใช้เวลาที่ต้องเดินทางตอนกลางคืนหรือไปที่ที่อันตรายนะครับใช้เล่นสองคนไม่ให้ขาดช่วงเพื่อสร้างเขตแดนขึ้นมา
เป็นแบบนี้เองเหรอเนี่ยขอโทษนะโมโคน่า
เข้าใจก็ดีแล้วล่ะเขียนว่า1 เมษายนแต่อ่านว่าวาตานุกิ
นี่แต่ถึงอย่างนั้นแล้วก็ทำเป็นวางท่าเกินไปแล้วนะ
อ๋อจริงสิกล่องนี้ ไม่รู้ว่าข้างในกล่องจะแตกหรือเปล่าเปิดดูก่อนก็แล้วกันนะครับ เย้ กล่องนก แถมยังว่างเปล่าซะด้วย
โอ้โห นี่คือนกมายาที่ได้แต่ในคืนเดือนเพ็ญเท่านั้นหรือก็คือนกแสงจันทร์คู่นะครับ ก่อนหน้านี้ตอนที่ผมไปเยี่ยมที่บ้านของคุณยูโกะผมเคยเห็นมันและรู้สึกชอบมากนะครับ จนเคยเอ่ยปากว่าสักวันจะขอไปเลี้ยงบ้าง นึกไม่ถึงเลยว่ายังจำได้ เพราะว่านกเนี่ยเป็นของโลกแสงจันทร์ปกติแล้วมันจะไม่ปรากฏตัวบนโลกมนุษย์นะครับ เฮ้ย อะไรกันมันบาดเจ็บด้วยนี่ครับ
ฮะ ตอนที่ถูกพวกสิ่งลี้ลับชนเข้า ระหว่างทางผมเล่นต่อคำไม่ต่อเนื่องทำให้เขตแดนขาดไป ผู้นั้นก็เลยชนกับกรงนี่เข้านะครับ
เพราะเล่นต่อคำอย่างเดียวก็เลยโดนถอนหางเหรอเนี่ย
น่าสงสารจัง แบบนี้มันก็บินไม่ได้
ไปเอาสอนปลาลังควานเมื่อวันก่อนมาให้พ่อหน่อยสิ
เอ๊ะอ๋อครับ คุณพ่อจะทำอะไรล่ะครับ
ไม่ต้องห่วง คอยดูนะ
ฮะ
ฮะ ยอดเลย
ว้าว
ดูเหมือนว่าจะหายแล้วนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
สวยจังเลย
แล้วอย่าลืมรีบกลับมาก่อนที่จันทร์จะลับฟ้านะ เอาละ วันนี้ผมปิดร้านเร็วหน่อยดีกว่า พวกเราจะได้ชมจันทร์และได้ทานโอเด้งที่เหลือด้วยกันดีไหมล่ะครับ
ดื่มเหล้าชมจันทร์ดื่มเหล้าชมจันทร์ดื่มเหล้าชม
นี่นายนี่มัน แล้วขากลับจะทำยังไงล่ะ
ขากลับก็ให้เจ้าตัวเล็กของผมไปส่งก็ได้นี่ครับ ถ้ามีสอนปลังควานนี่ไปด้วย
อืม
ถึงจะไม่ได้เล่นต่อคำก็น่าจะกลับถึงบ้านได้อย่างปลอดืภัยนะครับ
อืม อ ม อืม
อย่างนั้นเหรอครับ งั้นผมไม่เกรงใจละขอรบกวนหน่อยนะครับ
อืม
อ้าว
อืม อ่าอืมเอออืมอืม
เป็นอะไรไปล่ะ มีอะไรที่อยากจะได้อีกอย่างนั้นเหรอ
อ่ะ อ่ะเออ
ฮะ
เออคือว่าเออคือ ผมอยากเล่นต่อคำบ้างนะครับ
อืม <laughs> ได้สิ เล่นเลย
โอ้ครับ
มาคนน่าเล่นด้วยมาคนน่าเล่นต่อคำเก่งมากเลย
คราวนี้นายห้ามแกล้งอีกนะ
วางใจเธอหน้าใน1 เมษาแต่อ่านว่าอุซสุกิ
วาตานุเกะ
และมีอีกอย่างหนึ่งเขียนว่า1 สิงหาแต่อ่านว่าโฮโซมิ
ไม่เห็นเกี่ยวสักหน่อย
อะ งั้นเริ่มจากเธอก็แล้วกันนะ
เนาะ
คำอะไรก็ได้เราเริ่มจากคำที่เธอชอบดูสิ
คำที่ชอบเหรอครับ ถ้างั้น อะไรดีล่ะ อืม เอ เอเออเอ ฮะ โอเด้ง
ดูเหมือนว่าตานุกิจะทำงานสำเร็จอย่างปลอดภัยแล้วสินะ แด่พระจันทร์ที่แสนงาม หมดแก้ว คุณน่ะมีอะไรที่ทำจนชินบ้างไหม อะไรที่ติดจนเลิกไม่ได้ ติดจนลืมวันลืมคืนไม่สนใจอะไรอีก ถ้าจะเลิกก็เลิกได้ทันทีนะ แค่ไม่เสียใจเท่านั้นก็พอ ไม่สิ ต่อให้เสียใจก็ช่าง เพราะหวังจะให้มันเป็นที่พึ่งสุดท้าย คุณจะอ่อนแอไปเรื่อยๆ หรือไม่ก็อยู่ที่ตัวคุณ โฮลิดตอนต่อไปอ่อนแอ ความปรารถนาของเธอ ฉันจะช่วยให้เป็นจริงเอง